บางแสนบอลอะไรวะ
ก็ถ่ายงาน
ไอ้ท็อปธาดาอยู่นี่นะเฮ้ยอะไรวะ
เขาเขาอยู่นี่เหรอ
นี่ไง เฮ้ยสวยจัด
ไหนวะ
ก็หนาเบอร์สิบหก
อ๋อตัดผมใหม่
เซฟ
เนี่ยมันไม่ให้บอลไปข้างหน้ามันร้อยเขา เข้ามาเดินชิดเพื่อนจนหมดแล้วมันมึงจะให้บอล รู้ตั้งนานมันไม่ให้
วิ่งฉลงฉลับเติมอะไรนะ วางนะ ไปดิวิ่งไปเออวิ่งไปเนี่ยให้เลยดีมาก ก็โธ่ อุ้ยสมีทำเว้ยเฮีย อุ้ยเฮ้ยสวยเอ้ยโอ้โห
เออเกมจะได้มันๆหน่อยหนึ่งศูนย์แล้ว
เออ
อ้าวเฮียแล้วไงเฮียแล้วไง
ทิ้งให้เน่งวิ่งอย่างเดียว
ทันไหมน่ะ ใครก่อนเจต้อม
ตูเลยตูเลย
โอ้ยออกแล้ว
เล่นได้เล่นได้เออ
ดูดไม่ดูดกันแล้วรุ่นใหม่ๆอ่ะ
คิดเร็วทำเร็วหน่อย
มันดูดไอ้นี่กันแล้ว
ดูดยากันแล้ว
ดูดไอ้นั่นกันแล้วนี่ เห็นควันขโมงเลย อันตรายกว่าบุหรี่กูบอกให้
กูเริ่มดูแล้วกูขายไปแล้ว
ไอ้บุหรี่ไฟฟ้า โอ้ยสุดตีนอ่ะเอาเถอะ
ความมันเยอะ
แล้วตัวยาดูตัวยามันดิ เป็นน้ำอ่ะ
นะ
นี่เห็นไหมทำความสะอาดอ่ะ ไอ้ที่ขี้เขาเมาดำปีเลย น่าจะต้อง
มีคนเล่นฝรั่งกับฝรั่งฝรั่งเดินช้า
เราต้องตัดสินใจเร็วอย่างนี้นะ
ไม่มีคนจับ
บอล
นี่ดิวินยู
<laughs>
ถึงไหนน่ะ เด็ดถึงไหนนะ
ก็เหี้ย
เด็กรักอะ
บอกว่าเด็กที่รักบอกว่าเด็กส่งเสริม
ครบปะเนี่ยสีเขียวอ่ะมาครบเปล่า
ครบดิธีรบูลมาด้วย
ไหนวะน่ะ
นู่นไง
ยี่สิบ ยังเหมือนไอ้นูเลยเนี่ย
ดีมากต้อม
ไอ้เบอร์ได้ลงด้วย
ต้อมกลับตำแหน่งด้วยต้อม
เออทำไมเด่งอยู่อ๋อไอ้เด่งเขาอยู่
เบิร์ดเด็กไหน
เดวิล